สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสามสิบยังแจ๋ววันจันทร์นี้ยังสามคนเหมือนเดิมนะคะ น้องแต่น้องดาวอาการดีขึ้นแล้วค่ะ
ยังไม่หายเลย ดีขึ้นแล้วนะคะ
ดีขึ้นแล้วนะคะค่ะ
ใกล้จะกลับมาแล้วใช่ไหมคะ
ใกล้แล้วค่ะ
อืม
รอให้อากาศร้อนขึ้นกว่านี้นิดนึง
คือถ้ามาช้ากว่านี้เดี๋ยวพิธีกรมีพิธีกรใหม่มาแทนแน่
เดี๋ยวดาวมา ไม่ค่ะ แล้วดาวมาเดี๋ยวพี่ปอก็จะไป <laughs> ฟังเสียงดู ดูแลสุขภาพด้วย
หายหายหายช้ามาก หายยาก
ใช่
ค่ะ
นะคะ
นะคะอ่ะวันนี้นะคะก็เริ่มต้นเช้าวันจันทร์ด้วยข่าวดีสำหรับรายการ สามสิบยังแจ๋วแล้วกันนะคะ แล้วก็ข่าวดีสำหรับแฟนๆรายการ สามสิบยังแจ๋วด้วย เพราะว่าเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ทางรายการของเรานั้นก็ได้รับรางวัลหนึ่งรางวัลนะคะ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก พระมหาธีรราชเจ้า ผู้ทรงทำนุบำรุงส่งเสริมวัฒนธรรมไทย ได้เวียนมาบรรจบอีกครั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะทางมูลนิธิปรีดีดาวใจสุจริตกุล ประธานมูลนิธิปรีดีดาวใจสุจริตกุลก็คือคุณดาวใจไพจิตรนี่แหละค่ะ รวมทั้งกระทรวงวัฒนธรรมก็จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติขึ้น เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ ที่หอวชิราวุธานุสรณ์หอสมุดแห่งชาติ โดยมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และก็การพิจารณารางวัลพระมหาธีรราชเจ้ารำลึก เพื่อมอบแก่ศิลปินดารา นักร้อง และก็สื่อมวลชนที่มีผลงานสร้างสรรค์ ส่งเสริมทางวัฒนธรรมไทย โดยมีคุณวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุลรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธี ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือเป็นตัวแทนของรายการ สามสิบยังแจ๋ว
ทีมงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพื่อที่จะไปรับรางวัลนะคะ ที่มีส่วนส่งเสริมสร้างสรรค์วัฒนธรรมไทยที่ดีงามรายการ สามสิบยังแจ๋ว นอกจากนั้นยังมีบุคคลอีกหลายท่านที่เห็นอยู่ในภาพพี่ตาปัญญา
ค่ะ
นิรันดร์กุลนะคะ คุณสมบัติเมทะนีนะคะ มีคุณดาวใจไพจิตรคุณรวงทองทองลั่นทม คุณอ๊อฟ ศุภณัฐเฉลิมชัยเจริญหรือว่า Aof เอ เอฟ เอฟ นะคะ
เอฟสาม
เอฟสาม นะคะ แล้วก็รายการโต๊ะข่าวบันเทิงด้วยนะคะ ก็เป็นว่าขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้รับรางวัลนี้เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของรายการเราด้วย
อืม ค่ะ
สามสิบยังแจ๋วนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นความภาคภูมิใจของแฟนๆของ
ทีมงานเรา
สามสิบยังแจ๋วด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อ่า
ส่วนอีกหนึ่งโครงการที่ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจร่วมกันและทำกันมาตลอดตั้งแต่ ห้า มิถุนายนแล้วนะคะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเราก็งานเข้าเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าแต่เป็นงานเข้าที่
ค่ะ